ถ่ายต่อกัน
อีก500 เมตรจะถึงแล้ว500 เมตรครับอีก500 เมตร ครับนิดเดียวครับ
ครับพี่เขาก็ถ่ายกับวิวบรรยากาศเขาคิชกูฏ
โอ้ระเบิด
ลาบานูนซะด้วย
นะครับระวัง
ระเบิดระเบิด
แฟลตนะ
ระวังนะครับ
ข้างๆดีกว่าพี่เดินข้างดีกว่า ระเบิดเยอะนั่นกลางพี่เอ้านี่
ขอบคุณกลางเลยครับ ตามมาครับซิกแซกนะครับ
อาจจะซิกแซกหน่อยนะครับ ระเบิด
อุ้ยข้าง ข้างข้างข้าง ครับ ข้างกิ่งไม้อยู่ระวังนะครับปึ๊บ
ระวังแย่งกระเป๋า
อีกนิดเดียว อีกเดียวโค้งแต่ว่าฝนข้างบนจะแรงหน่อยใส่เสื้อกันฝนไว้เลย
ครับ
ข้างบนฝน
นี่ก็เราก็เดินไป บนเขาคิชกู อาริกาโตไซมัส
เส้นละลอย
เล่นกับมหารานีมหารานีมหารานี สวัสดีครับสาธุสาธุไทยแลนด์มหารานีมหาราชาเรียกคนในใจเจ้า มหาราชามหาราชา
ก็มีบริการรับส่ง
เขาคิดจะกูได้โม้ได้นะ มาขึ้นตอน60 กว่านะครับ
ระวัง
ขอให้ไม่ได้
ลื่นนะครับ
ไหวใช่ไหมครับ อีก 5 กิโล
ไหวไหวครับ ไหวครับ
ลงไง ลงด้วย ไหวใช่ไหมครับ
โกหกป้า
<laughs> ป้ารู้สึกท้อใจเลย
ใช่
Brother,
No, no, no.
brother.
No much. No.
อันนี้เทวทัตอันนี้เทวทัตอันนี้เทวทัตกิลิงลงหิงมา
Watch. Oh.
เทวทัต
Oh.
โอเคอันนี้
Good, good.
อันนี้ข้าวแรง
โอเค โอเค Good job.
Picture โอเคอันนี้เขาคิชกูฏแปลว่าข้าวแรงอันนี้ทำภาษาลิโบดทำปะโมกลานะ
ชิวเลยอ่ะ เชี่ยว
อันนี้กระเช้าไปบจีปูนอันนี้ลำพุตานาลันทา
ชิก็
นาลันทาอันนี้พุทธกยา
ชิวเยอะ一切
พุทธกยา
ชิโกตัวเนี่ย
อันนี้กุสินาราลุมนิสาจิสราบัสติไบซาลีอันนี้เนปาลหมดอินเดียฮาลิมซีซังเบ
ชิวเดียว โอ้อะไรกันโต
นิงเดคินิงสองสามสี่ห้าฮาลิม
ชิโก
ถือไม่หมดเราโครงเคงไม่ใช่เรานี่
ชิวเดียว
ดิลงมาช่วยสิไหม
Wish
ลงมาก่อนดิลงมา
you speak
Come back,
Korean.
come back.
Come back. Yes.
Okay.
Oh. No, no, no.
Brother, ขายไม่ได้
No bus. No bus.
สุนซาน brother. This side sleep.
Yes.
Brother, come back.
No, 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 no. No bus.
Look China.
Yes.
Look Chai bodyguard.
Months.
เราถ่ายรูปกันเดียวอันนี้ ทำปาโมกลานา
No, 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 no. No, no, no.
ให้เชื่ออาตมา คนอินเดียที่ไม่รู้จักอย่าไปเชื่อ เขาบอกว่าเชื่อแขกจะถูกแหกตาไปทุกเรื่อง เชื่อพระจะเจริญรุ่งเรือง
มาแล้วมาแล้ว
โยมขยับมาเรื่อยๆนะเราจะถ่ายภาพโมโยม
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
พอฟังอธิบายปุ๊บเนี่ยอาตมาก็จะให้ถ่ายภาพโม
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ถ่ายกันถ่ายให้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ในขณะที่จัดเนี่ยอาตมามีวัตถุประสงค์
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยครับเดี๋ยวผมถ่ายไปเรื่อย
ก็คือรอท่านที่กำลังเดินมาด้วย ให้โอกาสช่างภาพเลือก location เลือกมุมที่สามารถเก็บภาพได้สวย และการทำงานทุกอย่างเนี่ยจะมีแผนปฏิบัติการ
ขึ้นไปแล้วลงได้ลงยากครับ
ด้านหลังเราโยมมองไปนะ จะเห็นภูเขาสามยอด นะ ยอด สุดทางด้านเนี้ยยอมเป็นที่ประทับของพุทธเจ้า ยอดที่มีต้นไม้จะเป็นที่อยู่ของท่านพระมหากัสสปะ ส่วนเทวทัตจะมาซุ่มอยู่ยอดตรงกลางเห็นไหมที่เป็นแท่งหินนะ ฉะนั้นที่ตรงนี้แหละที่ถามว่าเทวทัตกลิ้งก้อนหินที่ไหน ก็จึงอาศัยว่าเมื่อเราพร้อมแล้วอาตมาก็จะให้คำตอบ ตอบคำเดียวปุ๊บ ได้ยิน100 คน ดีกว่าจะปล่อยให้คน100 คนมาถามอาตมาว่ามันจุดไหน นี่คือวิธีนะนี่คือที่เทวทัตพอกลิ้งปุ๊บเทวดาก็ยกก้อนหินไปประทับ
3 2 1
ก้อนเล็กๆก็สะดุดนิ้วพระบาท เลือดห่อ วันนั้นถ้าพระพุทธเจ้าเราดำดินหนีก็ได้เหาะหนีก็ได้หายตัวก็ได้ แต่ถ้าทำแบบนั้น
3 2 1
เทวทัตจะเกิดเส้นเลือดในสมองแตก และก็สิ้นชีวิต ด้วยพระเมตตาของพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากต่ออายุให้เทวทัตก่อน จนกว่าเทวทัตจะสำนึกได้ เพราะชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้าแล้ว ถ้าจิตของเทวทัตยังไม่สำนึก ถือว่าพระองค์ ไม่ได้สงเคราะห์ญาติ ฉะนั้นต่ออายุไว้ก่อน
ภาพที่เห็นทุกคนครับภาพที่เห็นทุกคน
เทวทัตสำนึกได้ที่พุทธคยา และ